ห้ามกระดุกกระดิกครับห้ามถ้าจะยิ้มก็ยิ้มเก่งฟันเอาไว้ครับห้ามกระดุกกระดิกนะครับ
แต่ห้ามหัวมันมา
แต่ห้ามหัวเราะออกมา นี่ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง นี่เห็นไหมนี่ โอ้ยอยากตูดไฟโฟโล่ใส่เด้เนาะ โอเคนะครับรอบนี้ถือว่าซ้อมนะครับรอบหน้าเอาจริงนะครับถ้ากระดุกกระดิกเสร็จปุ๊บตกรอบไม่ได้ของรางวัลนะครับอ้าว music มา
ไม่ปานใด ไปตามสไตล์สไตล์โลโซแต่งตัวบ่เวอร์เป็นเพอเวอร์โพโว
เริ่มออกลวดลายแล้วครับ
ใส่เสื้อผ้าโลไอเดินฟองโชว์ได้บ่ พ่อแม่ให้มาสลีละซ้ำเห็นบ่เต็ม100% ความงาม
โยธาเป็นอะไรกับลำโพงเนี่ย
แต่ใจฮักจริงบ่กิ่งกลอง
อ้าวสาวใต้กระดุกกระดิกครับเชิญครับผม ขอบคุณครับที่ร่วมสนุกครับ โอ้เข้าท่าดีนะ
ห้ามหัวนะ
พวกเราเคยเห็นมนุษย์อุลตร้าแมนกำลังจะแปลงร่างไหมครับ อันนั้นกำลังจะแปลงครับผม step ที่2ก็จะหันหลังเพื่อไม่ให้ใครเห็น step ที่3เริ่มบินครับผม โอ้ อันนี้คืออันนี้เนาะ
กำลังจะทาแป้ง
โอ้ละนอผม แสดงว่าไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันแน่นอนเลยนะนี่ ตาเอ๋ เอาครับอันนี้หัวเราะไปครับผม ลงไปครับ อ้าวเหลือ2 4 5เหลือ5คนครับขอ music อีกรอบครับ เพลงช้าเราก็เต้นได้ฮะ
อ่า
โอ้โห มาแนวเพื่อชีวิต โอ้ไม่ธรรมดา
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เมื่อกี้แปลงร่างครับอันนี้จะเป็นช่วงของการซักผ้าให้ผู้สาวนะครับผม โอ้ Love you
แปลงร่าง
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย เชิญเลยครับ เดี๋ยวนะ โอ้ Love you เชิญครับ ซักผ้า อันนี้อะไรเนี่ย สังเกตไหมครับว่าถ้าเราจะย่องขึ้นห้องผู้บ่าวนะครับเราต้องย่องแบบนี้นะฮะ อันนี้อะไรครับคุกกี้รันหรือเปล่าครับผม ยังเหนียวแน่นครับยังเหนียวแน่น เป็นไงครับซักผ้าเป็นไงครับผม สะอาดยังครับ ยังไม่มีใครกระดุกกระดิกครับเอาขออีกสักหนึ่งรอบครับผม โอ้เกือบตาย โอ้ อันนี้เริ่มเอากับไอ้บีมแล้วครับ
Deep and pumping sound.
มือไลท์ครับผมนะครับช่วยเอา บีมสอง
ไปส่องหน้า ชัดมากเลยนะครับภาพนี้
ชัดมากเลยครับผม เมื่อกี้มันอยู่ห่างกัน พอเพลงขึ้นเสร็จปุ๊บมันเต้นด้วยกัน มันสุดท้าย เป็นไรครับอกหักไหมครับ อกหักไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคครับไม่ครับลงเวทีครับผม เราทำไมอยู่คนเดียวจ๊ะ มายิงแต่สาวนี่บอกกับพ่อบอกน้ำ Hello โอ้ you very hot ว้าว
สังเกตที่ไฟ
บ่หนาบอกเลย โอ้ยบ่หนาบอกเลยเจ้า โอเคครับ เป็นไงครับผม ยืนนี่เจ็บส้นเท้าไหมครับ โอ้ยิงใช่ปะ เอาครับพี่ครับขอรอบสุดท้ายครับผมนะครับเราจะคัดเลือกให้เหลือ3 คน ยังไม่หนีครับยังไม่หนีอุตสาหการกับเครื่องกด ไปสวนเขาเขาบวเขาเลยเนาะ
ขา
เอาครับเห็นแล้วครับผม เป็นยังครับคือไห้ครับ เหนื่อยไหม ไม่ตอบครับแต่เสียงหายใจนี่ไม่ธรรมดา คุณรู้สึกยังไงครับที่ผู้ชายชวนเข้าไปเต้นด้วยครับเมื่อสักครู่ครับ ตอบเนี้ย อันอีหลาอยู่บ้านไหน เป็นคนจังหวัดไหน อันเลี่ยนได้เกียรติเท่าไหร่ มี
ห้ามหัวนะครับ
ฮะ อะไรก็
ห้ามหัวเพิ่นว่า
มีผู้เบาหรือเปล่า โอ้ยยิงเถอะเนาะ
อย่างนี้แล้ว
อ้าวโอเคครับผมขอของรางวัลหน่อยครับผมทั้ง4ชิ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดีเจบอยครับเป็นคนมอบครับผมนะฮะ โอ้ย บอยมอบของรางวัลเลยครับผมมอบของรางวัลเลยครับ พูดละ1กล่องนะครับ ครับผมพูดละ1กล่องครับผมพูดละ1กล่องครับ ครับผมมอบของรางวัลเลยครับ
เอาข้างให้มองได้ละนี่
เอามาคนนั้นไม่เอามาให้คนนี้มาให้คนนี้
อ๋อ
มอบของรางวัลครับผมรับหน่อยครับรับของรางวัลครับผม
รับของรางวัลนะครับ
รับของรางวัลหน่อยครับ
เฮ้ยผมไม่สิทายเบียดคนละแบบว่า
เอาท่านต่อมาท่านต่อมา เอา
โอ้
นี่คนนี้เอาแน่นอนเนี่ยคนนี้
ไม่เอาสักคนเลย
เอา รับหน่อยเสือเสียน้ำใจ
เอา
เอามือมาจับหน่อย เร็ว
ไม่มีใครเอาเลย
บอมี่ หมดแล้วเอาโอเคครับผมน้องๆครับรับของรางวัลครับผมเสร็จสิ้นแล้วครับขอบคุณครับมอบได้ไหมมอบ
ครับผม เซ็ตบ้านนะ
ไปเอา พ่อเหรอเขาเมื่อเขาไปกินขนมพ่อ เอ้าจริงๆไม่ได้พูดเล่น โย โย่ เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า เราจะจัดพิพิธภัณฑ์ยังไงดีเนาะ
หุ่นขี้ผึ้ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ดิ
ทำยังไงเราจะได้ไปอยู่ข้างหน้ากับเพื่อนนะ เชิญข้างหน้าหน่อยเชิญข้างหน้าหน่อย เชิญข้างหน้า นี่เดี๋ยว จะมอบของรางวัลแล้ว ไอ้อุ้มบ่ได้เข้าใจบ่ให้ตัวย่างไปเอง Understand?
ไปมาสีสด
If you're not the one, then why does my soul feel glad today? If you're not the one, then why does my hand feel yours this way?
เอาละครับเริ่มเดินไปแล้วครับเริ่มเดินไป แล้ว
If you ain't mine, then why does your heart beat turn My call.
เอาบัตรเห็นยังเนาะบัตร มุมแดงกับมุมน้ำเงิน กำลังจะฟันศอก
อันนี้ไม่ยั้งอันนี้ อันนี้กำลังจะจีบนะครับผมลักษณะ อันอีหลาบ่ได้เต้นท่ายังเลยบ่อีหลา อันไม่ยืนซื่อๆนี่บ่ โอ้ยเนาะเบิ้งในหมู่เขาบ่นะ เอาพี่บอยผมว่าจริงๆครับรอบนี้มอบของรางวัลครับผมพี่บอยมอบให้เลย
เอามอบจริงๆ
ครับผม
หมายเลขหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นก็อยู่ซื่อๆเนาะบัด
เอา
เอาแน่นะ
สำหรับหมายเลขนี้พี่มีดอกกุหลาบมอบให้
หมายเลขสองนี่สิ
เอาเลยลูก
เอาแน่นะ
หรือว่าต้องเป็นแบบคุกเข่าเอ้าพรีเซนเตอร์คุกเข่ามอบดอกกุหลาบหน่อย
หมายเลขสาม
มอบดอก
เพิ่นกำลังสิจับเอาได้
เอาหมายเลขสี่เอาแท้เอาแท้เอาแท้ทำยังไงก็ได้ให้ผู้หญิงรับดอกกุหลาบคุณ
ไม่มีใครเอาเลย
หนึ่งสองสามซึบ รับไหมน่ะเขาหันมาไหมน่ะเขาหันมาไหมน่ะ ไม่หันเหรอ ไปฝั่งนู้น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 นี่นี่มายืนฝั่งนี้ นี่นี่หัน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 เอา โอเคครับหนึ่งสองสามแชะ <laughs> อ้าวโอเคครับผมอ้าวพี่บอยมอบรางวัลครับ เศร้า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 หยุดแล้วหยุดแล้ว
หายเวทมนต์
ค่ายเวทมนต์เศร้าอีดีเอามอบรางวัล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 ครับ
คนสิเป็นโทษแน่เนาะ
เอาโอเค โอเค ขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนหน่อยขอบคุณครับ ครับผม โอ้ยซุ่มนี่ ป้าเสี่ยว4 รอบเอาไปมา6 รอบ เรายังมีเกมสนุกสนุกอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นะครับเป็นการสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพูดถึง